ากได้เมียฝรั่งสาวรัสเซียอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เลยนะผมอยากได้เฮียเป็นภาษารัสเซียด้วย
<laughs>
อุ้ยโอ้โหทำไมใจโรมันสั่นขนาดนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย
อากาศหนาวหรือเปล่าลำปางหนาวเงี้ยพะเยาก็หนาว
โอ้โหทำไมใจโรมันเร็วจัง โอ้หนาวจริงพี่หนาวจริง
หนาวหนาวช่วงนี้ฝน
ผมก็ชอบบอกคนรัสเซียเนี่ย
พี่ปักชอบ
ฝนตกอีกวันนั้นอะ
พี่ปักชอบสาวผิวแทนหรือเปล่า
ผมอยากได้ เอ
ตาปักชอบสาวผิวแทนหรือเปล่าตาปัก
ล
ไม่ไม่ผมต้องอันนี้อยู่แล้ว ผมต้องผมบอลอยู่แล้วคนขาวผมบอล ผมสีทองอย่างเงี้ย
หรือ
นี่
สเต็กเลย
ผมชอบ ผมชอบผิวแทนผมสั้นวะ
ผมชอบ ผมชอบออกแนวน้ำตาลน้ำตาลนะ
ตะกี้ผมก็วิ่งไปตรงนั้นแหละแล้วก็โดน
นู่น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 
เฮ้ยเสียงปืน อยู่ป้อมป้อมปูนป้อมปูน
มันโผล่มันโผล่มันโผล่
ไหนไหนไหน
ไหนพี่
เอ็ด
ไหนอ่ะผมผมยังไม่เห็นเลย
วิ่งวิ่งเข้ามาปูนวิ่งเข้ามาปูน ข้างบนตัวนึง
อ๋อป้อมตรงนั้นน่ะนะ
ไออยู่บนนั้น ใช่ครับใช่ครับ
ใช่พี่ป้อมตรงนั้น
ตะกี้ผมก็โดน เอ็ม เคนั่งติ๋มตรงนี้แหละ
ไอตัวตัวเรดาร์
เอ๊ะฮาโยกามิยาเย
เสียเรดาร์ยิง
ไปเลยชิมอน
ขอบคุณพี่
ไปตายแทนฉันเลยไปตายแทนฉันเลย
ฮาโยกามิยาเย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวอร์มก่อนผมไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์เลยอะ
ผมไม่เล่นสองวัน
ไม่ใช่หรอกผมจะขายของให้หมดคลังแล้วก็เอ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ย
อย่างไรอ่ะ
ไม่ไออะไร
ไปหน้าไฮแล้วมันไปหน้าไฮแล้ว
ผมโดน ลวด ผมโดนลวดทิ่ม
มันไปไฮ
ฮาโยกามิยาเย
เอาโค้ง ตัดผมแล้วกูจะตัดมึงทิ้งไอ้เหี้ย
เอกาชิโอ
ผมแล้วไม่ค่อยอยาก stream อาร์ วี เท่าไหร่โคตรเยอะจริง
จริงครับ โคตรเยอะมาก
จะเล่นกับตี้ผมอะไรเดี๋ยวผมลงมาเล่นด้วยผมก็เน้นผมเน้นฮากันอะ
เหมือนกันนะผม
อาร์วี
ผมไม่
ผมมี
ไม่ได้เล่นนานละ
ค่อยได้เล่นบ่อยเลย
ไม่ใช่แบบผมเสียดายไอดีเฉยๆผมเติมไปเยอะอะเสียดาย
ผมมี
<laughs>
ไม่ได้เล่นเลย
เข้าไฮเลยใช่ไหม
อยากคืนเงินมากอะ
โอ้ผมไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ผมมีตี้ผมมี ถ้าคืนถ้ามาหกคนทั้งห้องกัน
พี่ปักนึกสภาพแบบ พี่ปักนึกสภาพแบบมันมีระบบ วี ไอ พี เข้ามาใหม่ผมเข้าไปเช็คอะผมโคตรอยากได้ตังค์คืนมากๆเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
โคตรเสียดายเลย
ผม วีห้า
แบบโอ้โหไปขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยประมาณนั้นอะ
ถ้าปักใส่ได้เหรอเดี๋ยวผมนำเองมา
ผมวีห้า
ตะปักเล่นไหนตะปักเล่นไหน
อ๋อเข้าไปแล้วใช่
ไปเลยฮาโย
ตะปักตะปักอันนี้
ไหมโอเค
กามิยา
ตะปักจะเล่นให้หมดคลังเลยเหรอ
อ่าครับเดี๋ยวทำไว้เหลือไว้ทำคลิปอีก เหมือนอยู่ตรงกลางนะ
อุ้ยโดนยิงโดนยิงอุ้ยเชี่ยวัด
เอาบนนี่หว่า
จากไหนพี่
อุ้ยหัวผมสองเม็ดเลย
จากไหน
เหรอ เซฟหน้าเซฟหน้าเซฟหน้าแม่งนั่งติ๋มอยู่
เขาเขาอาวีมีเขาอาวีมี
โอ้ย
นั่งนั่งติ๋มในห้องเซฟครับเซฟหน้า
อุ้ยโดนละเฮีย
ตะปักเอ้ยตะปักเดี๋ยวผมขึ้นเอง ตรงนี้มันติดแล้วเนี่ย
โอเค ไปได้ไหม
มันไปไงวะเนี่ย
ปืนลูกขาปืนลูกขา
มันไปไงวะเนี่ยตะปักลงมาก่อน
ผมผมผม ผมมีเบิร์ดนะผมมีเบิร์ดนะ
ไปละ ผมผมเอาให้ละเอ้าเฮ้ยระเบิด
เดี๋ยวขึ้นรถไปให้
เฮียระเบิดระเบิด
วาย วาย
ระเบิด
เออ
โอ้ยเฮียโดนละ
ตรงกลางนี่ใคร
อยู่กลางกลางอะไรอะ
บอสบอสบอส
กำลังบอดปะ
ไปเลย
ตรงกลางบอส อาโยกามิกาเย
อุ้ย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 เฮียพี่เจทำไมมันโดนแต่ผมวะ
อ๋อมีตัวเดียวใช่ไหม
โชคชะตามันพาให้เองโดน
โอเค
เหมือนจะมีตัวเดียวแล้วก็มีเขาอาวียิงใส่หัวผมเฮ้ยแต่เขาอาวียิงหัวผมโดนสองเม็ดเลย แบบแป๊ะๆเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยขอ
มันมีจานดาวเทียมอยู่ด้านหลังนี่อันนึงเอาเลย ผมขอเปิดเซฟ
ยิงแขนแดงขาแดงผมเซฟล่างนะผมไม่มี
เออ นี่นี่มาเอาจานดาวเทียมนี่ตะปักมาเอา
อะไรนะ
ข้างหลังนี่
แกมีเศษเซฟแกยัดไปเลยเซฟผมเต็มแล้ว
จานดาวเทียมครับ ดรอป
อยากเล่นด้วยอะไรนะแต่รหัสล้ม
ผมไม่มีดิผมมีแค่สองช่องเอง จบเลย
อ๋อแกโดนเซตอีลิทยิงนี่หว่า เออเออใช่แหละ
ใช่
ถูกละ
อย่าถามผมทำไมทำไมผมถึงไม่ยิงมันผมหาไม่เจอ
<laughs>
ของเพื่อนผมมานี่
ใจโลผมสั่นอะ
สัลละสัล
ใจโลผมสั่นแล้วแบบหาไม่เจอเลย
หมวกหมวกมันต้องเก็บนะพี่เก็บแค่หูฟังหูฟังวะละ
จะเก็บปืนเพื่อนไหมครับ
หมวกมันหมวก
เดี๋ยวผมเก็บปืนเพื่อนเองก็ได้
เอาไม้ผมก็ได้พี่มามาโยนโยนให้ผมก็ได้
ก็ได้พี่เดี๋ยว เอาเอาวีเปิดแล้วอ่ะ
ปืนลูกรักผมเลยนะเนี่ย
มันอยากตายเอ้ย
เฮ้ยโอ้อะ
เอาเฮียลั่น
เอ็
อะไรเนี่ย
สัตว์
มอาร์เลย
ระเบิด
<laughs>
มือลั่นนี่เฮียเฮียโดนปุ่มระเบิด
เอ้าผมเปิดห้องสองแสนแล้วกันนะ
เอาเลย
เอาเลยครับ เต็มที่ผมไม่มี safe ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะตอนเนี้ย
ไอ้เฮ้ยสัตว์มือหลันโดนเนี่ยเดี๋ยวฟรีเลย
ตกใจเลยตะเกีย
เฮ้ยเจ็บเอวอะ พูดอะไรเจ็บเอวอะ
อะ
เอเราเดินต่อไหมพี่กัส พี่กัสอะไรอะพี่ปัก
พิกัดไหนอะ
ไปดิ ผมรีแม็กก่อน
เหมือนจะอยู่ศาลกันนะไอ้พวกนี้ ยิงหัวผมสองเม็ดเลยว่ะ
เดี๋ยวเราวิ่งตัดกลางถ้าไม่เจอก็ออกเลยก็ได้
เนี่ยผมซนใหญ่แล้วนี่ตอนนี้นี่
ไป
ไป let's go สักพักนั่งรูดขาอยู่ลงรถ
พี่เปิดเพลงตีเบิร์ดให้หน่อย
จริงพี่
เฮ้ยเชี่ยแมวผมมันโดดลงไปในถังขยะผมเพิ่งเปลี่ยนถังใหม่แล้วผมเอาอาหาร อาหารเปียกที่หมดแล้วทิ้งไปนั้นนะมันโดดเข้าไปคาบออกมา
<laughs>
นี่มันเดินเข้าเลยหนุ่มใจเย็น โอ้แมวอย่างดีอาบน้ำให้เมื่อเช้าเอ้ย
เสียง
ข้างหน้าอะไร
เฮ้ย
บอทพี่ซ้ายบอทขวา
ให้มันรู้ว่าที่นี่ใครมา
โอ้คนที่บอดบอดอะ
บอท
ไม่รู้ว่าเฟิร์สได้
จังอะ
พี่ผมผมโดนเอาวีมีสองใกล้เลยเห็นห้องแล้วเรา
ติมกันจัง
อืม
เฮ้ย
ผม
มีแนวเกี้ยวมีแนวเกี้ยว
อะไรเจออะไร
บอด
วันนี้ผมพาคนดูฟาร์มอ่ะ
เริ่มเบื่อเหมือนกันนะ
อยากอยาก
เป็นไงบ้างพี่
อยากลงแข่งจัดเลยวันนั้นอ่ะได้คิวเดสเยอะจัดอ่ะ
ชีต
เล่นพาคนดูฟาร์มจนขึ้น legend อ่ะ
หมายถึงว่าเราได้เยอะเลยดิ <laughs>
ไม่ผมไม่ได้เก็บผมให้คนดูเก็บหมดเลย มันจะมีคนนึงอ่ะโคตรโชคดีอ่ะเอามาแค่ปืนกับกระเป๋าอ่ะ ผมยิงให้เก็บออกห้าหกแสนอ่ะ
เนี่ยผมต้องเป็นคนดูตาปักบ้างนะ
<laughs> ผมก็จะหมดตัวเนี่ย
แกตอนนี้มีบอทตายนะ
เล่นโคตรสนุกเลยวันนั้นแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
เฮ้ยพี่เอา สารบอดตายซึมเลยพี่ อย่าเรียงกันเป็น
แต่ว่ามี มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละหาดู
บน
อยู่ข้างในนั่นแหละผมว่า
เจละเจละ เสียงอยู่ในศาลมันอยู่ในศาล
สโมกให้ผมได้ไหม
ปาระเบิดไปแล้วแน่เลยห้องครัวตรงบันได
ผมเดี๋ยวผมสโมกเล่นเอง
go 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 ผมปาระเบิดเข้าไปนะปาระเบิดเข้าไป we go
ไปเลย ไปเลย
โอเลโมเล่ โอ้ยยังปาไฟสวน
สองตัว
เอ้ยเอ้ยระวังระเบิด
เข้าประตูหน้านะ
ตามอยู่ตามอยู่ โอ้ยเซตดีเนี่ย
ลูกหมด ลูกหมดจริงลูกหมด
ว้า
ตาย มีอีกตัวมีอีกตัว
ไปหนึ่งเอ้ยวิ่ง
อยู่ด้านหลังแกมันอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
โอ้โห
แกห้าแก สวย
สวย
โอ้โหตายหมดเลย
ข่าวทั่วเลยไอ้
โอ้ยยา
ที่ยิงไปข่าวทั่วเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณนายเจโดนตรงไหน
โอ้ยหมดตายหมดเลย
คุณนายเจคุณ
ผมโดนตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละพี่ตัวนั้นแหละ
ไม่อีกคนอ่ะอีกคนอยู่ตรงไหน ข้างนอกใช่ไหม
ตายหน้าประตูเลย
เก็บ
อ๋อมันตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้วตาย
ไม่ผม
ไม่ไม่ที่ที่เพื่อนตายอ่ะเพื่อนอีกคนตายตรงไหน
เดี๋ยวไกล
หน้าประตูพี่หน้าประตูประตู
คนตายตะกี้เลยหน้าพี่ตะกี้เลย
อ๋อ คือเพื่อนนอนหมดเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
ที่อยู่หน้าประตู อ่า
ใช่พี่
เนี่ยแหละนอน อย่างฉาอยู่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่นี่หว่าใครไม่รู้
หืมเฮีย ข่าวจั่วเลย
สวย
ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียปู่ตกเลย จะล่วงไปเอทสามอยู่แล้วพระผ่าเด้อ
บอทใช่ไหม
พี่ ถ้าเก็บอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บของผมนะเอาแค่ของแต่งพอละ
ไม่มีแนว
ผมเอาไปได้แล้ว
ปืนกับ ผมแค่ปืนกับแม็กก็เพียงพอ
ทำไมบอกมันเล็งหลังอะนะพี่วิ่งเช็คสักหน่อยอะ
ไม่จะเอาแม็กมาก็ได้พี่ อืมแปดสิบเอ็ด
ในตัวใครมียาแดงไหมครับของผมหมดละ
ไม่มีเลยพี่
พี่เผลอสองวันนะจะหมดแล้วเนี่ยพี่
อิ่มพี่พักอิ่มอิ่ม
ฮะ ไม่อิ่มหรอกเดี๋ยวเก็บให้ของเพื่อนอีก
แอบ ผมเอาแค่ของแต่งพอแล้ว
ยา แกโดนเข้าหน้าใช่ไหม
เนี่ย
ผมเห็นอยู่ข้างหลังร่วงเลย
ไม่เหลือพี่
อืมแรงตกสองเกมอย่างนี้เมื่อไหร่เล่นเลครับเนี่ย
หนีไปเล่น อาร์ วี แล้วเราไปทำคอนเทนต์ อาร์ วี ดีกว่าไหม
<laughs>
ซูมเอลสูอะไอ้เฟิร์สอยากซูมเอลสูอะ
เล่นดับเบิลอัลติเมทเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอาแรด
โคตรโคตรเยอะ
อยากซูมเอลสูอะ ไปไหนเนี่ยไอ้เฟิร์สมึงงอมแล้วเหรอ
ที่ผมมาถ้า ที่ผมมาถ้ามันมีมากกว่าห้าคนนะแม่งมันชอบเล่นสร้างห้องกันเนี่ย แบบเอาฝีมือมาชนกันเองอะไรเงี้ย
ผม ผมจะแก่แม็กทำไมวะ ผมทำทำไมวะ ศูนย์ไอคิวจัดช็อตนี้
คุยเพลินคุยเพลิน
<laughs>
ก็ห้าตัวนี้หกหนึ่งครับลูก
สักครู่สักครู่
อะไรคือเกาะตามระเบียบวะเนี่ย
ยินได้ยิน ไม่หมดเลยเนี่ยตาปาเขากำลังแซบๆอยู่
สักครู่สักครู่
ต้องรีบแล้วไม่ต้องรีบผม
ชิว
พรุ่งนี้มีเข้าแถวดีกว่า ไปไม่ทันสักรอบอ่ะ
ผมขอบแถวทุกวันนี้ ถ้าก้าวไกลได้เป็นนะป่านนี้ไม่มีหรอก
<laughs> กัน
เออพูดเรื่องว่า
<laughs>
ไม่ควรพูดในตอนนี้ไอ้เก่งเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอก
เอ้ยใช่พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
กลุ่มอ่ะที่ส่งไป
รู้อยู่นี่มันประเทศอะไร
ติดตามซะ
กำลังขึ้น stream อยู่เหรอพี่
ปางเป้าไม่โดนเลยอ่ะ ไม่เป็นเลยอะเกมเนี้ย
มันลั่นไปอีกนะ
คุณนายเจลอง stream แล้วมันกระตุกใช่ไหมครับ
ผม stream ไม่ได้อยู่มันมันกระตุกไหมหรอมันมันก็กระตุก stream กระตุกแล้วก็ตอนนี้มัน stream ไม่ได้แล้วมัน buffer อะ stream ผม ping เลย
ของผม คุณนายเจปรับ bitrate เท่าไหร่ของผมแค่สามพันเอง
เกมไม่ได้ ผมผมมานั่งผมปรับแค่เหลือแค่สองพันเอง
มันจะมีอยู่เดือนหนึ่งอะที่เน็ตผมแม่งแรงโคตรเลยอะแบบ
เน็ตผมมันช้า
stream ได้ไหลๆเลยเดือนหนึ่งหลังจากนั้นคือห่วยมาก
ติดตามแล้วสิ
ติดตามแล้วไปแบบสวัสดีครับผมมาจากช่องนายเจครับในเมนต์แล้วก็ อยากได้เครดิตเพิ่มไม่ใช่พูดเล่น
<laughs>
แล้วก็เลื่อนเลย มาช่องในเจแล้วก็เลื่อนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอา เลย ไปพี่ไม่ทำแบบนี้ครับเลย
โอ้ห้าล้านกู โอ้โหเหลือสี่ล้านที่
ไอ้ยา
กำลังหน้าถึง อุตส่าห์ไม่เล่นน่ะอุตส่าห์เงินขึ้นน่ะเอาเอามาละลายมัน
เอาแล้ว ตัวข้างหน้านั่นเพื่อนยิงใช่ไหมครับ
ผมยิงไม่ได้เลยพี่มันขาวจั๊วเลย
อะไรตัวนั้นตายอะไรอ่ะ
เงินเองป่ะพี่
ระเบิดหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้เดี๋ยวผมไปดูก่อน
ยิงไม่เข้าสักตัวขาวจั๊วจัดอ่ะ
ผมว่าซีซั่นนี้ว่าจะเอาขึ้นห้าสิบดาวเนี่ยไม่ทันว่ะ เกลียดเล่นช่วงท้าย
ผมไม่เคยคิดจะอันนี้แรงเลย ผมขอแค่มีตังค์เล่นก็พอแล้วทุกวันเนี้ย
โอ้โหผมไม่ฟรีตังค์ผมฟรีแรงอ่ะ อีกคนหนึ่งฟรีแรงไม่ฟรีตังค์อะ
ได้ยินเสียงยาขูดปะ
เอ้ย เดี๋ยว ผมฟรีแรงไม่ฟรีตังค์เออ
ผมได้ยินเสียงยาขูดแต่ปะ
ยาขูดเหรอ ยาขูด
ขูด
ผม
ซ้ายมือพี่
มัน มันจะมีบอทนะ
ผมถอนหญ้าอยู่พี่ไม่เป็นไร
ไม่รู้อ่ะมันเสียงยาขูดเนี่ยซ้ายมือพี่ตอนเนี้ย หายไปแล้วเงียบไปแล้ว
จี ไม่ต้องตกใจผมถอนหญ้าอยู่ผมถอนวิญญาณผมถอนหญ้าแถวนั้นเอง
ผมรีบๆเก็บแล้วกัน
นี่ เอ อาร์ ห้าเจ็ดแต่งอย่างเดียวเล่นจอตีนอ่ะ
ผมจะเก็บยังไงดีวะ
พี่ต้องหาปืนเลยละลั่นเลยล่ะ
มันบ่มีแนวเกี้ยวอ่ะ
ของผมไม่ต้องเก็บก็ได้ตาปัก
หาแนว
เก็บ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 หมดเก็บหมด
นี่ก็
ผมหาแนวเกี้ยวก่อนพี่ผมไม่มีแนวเกี้ยวอ่ะ เลื่อนๆไปเดี๋ยวก็เจอเองเนี่ย
ผมนั่งดูไลน์ตาปักเยอะ
ผมกำลังใช้ทุกเซลล์สมองในการ
เย้เป็นไงบ้างพี่
ในการเซตของ
ผมว่าแค่ปวดในหลีก
ฮัลโหลพี่เจ
อันนั้นทิ้งเลยพี่
เสียงผมเป็นไงบ้าง
นะ อะไรนะ
เย้ได้ได้ยินไหมในไลฟ์ในไลฟ์
โอโอเค โอเค ไม่รู้ว่ะ
ในไลฟ์ในไลฟ์อ่ะ
ในไลน์แล้วก็น่าจะสภาพเดียวกันทุกคนอะ
โอ้เย่เย่
ก็เหมือนกันอยู่แล้วสิ
ดีแล้วดีแล้ว ปกติปกติ
ดูกี่คนพี่
ห้าร้อยล้าน
ห้าห้าล้านคนแล้วตอนนี้ไปล้าน
โอ้ย
เอาแต่งพอพี่ปักผมไม่เอาเลยเยอะแล้ว
พี่เจพี่เดี๋ยวเข้าเกมไปผมเอาขนมพี่ให้พี่เอาไหม
ผมเอาไปทำไมอะเอาไปกินเหรอ
หนมนะหนมนะ
<laughs>
หนุ่มนะ
หนมนะหนมนะจำได้ไหมหนมนะหนมนะ
นั่นไงมาละ
ปักมีคนมาวะ ยูพี่ถ้ามันไม่รู้ถ้าถ้ามันไม่มามันก็ไม่รู้พี่
จริงจริง
ถ้าผมเล่นในเชัดเหรอทีนี้มันมาแต่หัวนะ กูเลิก
อะไรนะ
ถ้าผมเล่นเจาะตีนแล้วมันโผล่มาแต่หัวนะกูเลิก
ยิงยิงจนมันพุนเลย <laughs> จนหมวกมันขาววันนั้นพี่เล่นวันนั้นพี่เล่นเอพีไฟอะสมัยซีซั่นแรกๆอะเอพีไฟอะพี่ยิงจนเกาะหกขาวๆแม่งแตกอะไอ้เหี้ย
พี่เจจำตาที่ผมเล่นเน็ตโฟแล้วเข้าไฮกันได้ไหมที่ตัวหลังหินนะไม่โผล่มาแต่หัวที่ผมกดเข้าไปแม่งไม่เข้าเลยเหี้ย ไม่โผล่มาหัวนิดนึงแล้วมันแปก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 อยู่นั่นน่ะเนี่ย
เจโรสั่นจัดเลยเดี๋ยวต้องไป
เสียดายจัง
หัดเล่นใหม่แล้ว มือหัด
ที่หายผมหดอะตอนนี้
ตอนนี้ผมเซตของแบบคนคนพาฟาร์มเลยอ่ะ
หนาวชิบหายเลยอะ รับจ้างฟาร์มไหมพี่ให้เลยเลทสองร้อยอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรพี่
ผมให้เลทสองร้อยเลยพี่
โอ้โหไปเก็บได้แค่นี้นะ
ให้แสนละสิบ อะไรผมเอามือเลย
ไม่ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเยอะพี่ป้าของผมอะเอาแค่ของ
โอ้
แต่ครบทุกคนเลย
แต่งพอ เก็บ
ปืนกับ ปืนกับแม็กก็ได้แล้ว
พี่เสียงตีนว่ะ
ถ้าไม่ไหว แม็กแม็ก ของไป
ก่อนนิ่งก่อน
อินบอท
ป่าเหมือนบอทเลยพี่
ไม่ไม่กลับ
เอ้าผมเอ้า
นั่นแหละ
แปดสิบวิ่งไม่ได้เหรอ
วิ่งวิ่งไม่ได้พี่
เกินเจ็ดสิบก็ไม่วิ่งแล้วหรือเปล่า
กินยาฟ้า
ผมกินแล้วนะ วิ่งไม่ได้อยู่ดี
โอ้ยาฟ้าในมือมีนะพี่
ตั้งแต่ผมไปเลยตะปัก
ยาฟ้า ทิ้งไรได้ทิ้งพี่
ผมไม่วิ่งละมาดิ
ทิ้งทิ้งปืนผม
ต้องรอด
ทิ้งปืนผมก็ได้
พี่คือความหวังของพวกผม
ไปมาผม
ทิ้งปืนลงไปในของแต่งก็ได้
ผมถึกอยู่แล้ว ผมจะสวนให้ดู ยกเว้น เอ เอ็กซ์
พี่ปักพี่ปักว่าเกาะหลีกที่ใส่กับ เกาะหลีกที่พี่ใส่กับไอ้นั่นอะไอ้เกาะ ปกติอะพี่ว่าไหนอีกกว่าอันวะพี่
เขียว
ผมว่าก่อเหล็กที่ผมใส่เนี่ย
ชื่อพี่เอกกอหลีเขียวไม่อย่างหนาเลยเนี่ยผมยิงไปขาวจั๊วเลยพี่
ครับนะ
นึกว่าเอาแป้งไปทาให้มันอะ <laughs> นึกว่าทาแป้งวันสงกรานต์
แต่สุดท้ายก็ถึกสู้รถถังไม่ได้เลย
แตกตานี้ตาหน้าผมเล่น อ๋อ
โอ้โหหน้าเลยนี่หว่า
เชี่ย แปลว่าเนี่ย
มาดิ
เสร็จแล้วบอกเลย
ไปหน้าผมเลย
ไอ้พี่ พี่ปัก
ให้คุยกันในดิส
คนนะดิเอเจด้วย โอ้เฮียคน นี่เสียงตีนิก
เอเจเหรอ
ตะปักอ๋อบอดบอด
เอเจใช่ไหมเดี๋ยว
บอดตินบอดไม่ไม่ไม่ตายละตัวเอเจตายละ
ผมก็ผมกลัวมันมีเพื่อนไง
ป่าวะ เออน่ากลัวจัดอะพี่ปักทิ้งกระเป๋าไว้ ก่อน
ผมทิ้งไปดูรอบๆก่อนแล้วกัน ผมไม่เก็บแล้วเก็บไม่ได้แล้วเนี่ยเอเจเก็บยังไงอะ
สู้ๆครับ
โอ้ยเราขนาดกินยาฟ้าแล้วยังหนัก เก็บค่าสโคปแล้วกัน
สองสี่ป่ะพี่
พอเอสวีดี นี่หว่า
<laughs> ไม่เหมือนอุ้ยไม่ตรงสักอันเลย
มาดิ
ปักไม่มีเหรียญด้วย ไปพี่ ปล่อยไป วัดเลยพี่ มั่นใจว่าพี่สามารถที่จะฆ่ามันได้ง่าย
ถ้าไม่ติ๋มก็ทิมผมไม่ได้หรอก <laughs>
ๆอืม นี่พูดจริง ผมเล่นช่องมันมีช่วงหนึ่งที่ผมเล่นช่องเขาอะไม่ใช่ช่วงหนึ่งอะช่วงนี้แหละผมเล่นช่องเขา ถ้าไม่เจอตี้วิ่งยิงเลยมั้งมีแต่พวกผมมาวิ่งใส่เขา
ธรรมดา นี่ไปไร่นี่เจอทุกอย่างเลย อีกประมาณ เดี๋ยวนะ สองสามนาที
ขี้ ขี้ก็ปวดเกมก็ดีเล่นเฮ้ย
ไปก่อนไปไปก่อนไป
แล้วก็ได้อีกประมาณสามนาทีเนี่ยผมอะ
ทายประจุก่อน
<laughs> เดี๋ยวมันเกิดปฏิกิริยา
รู้จักซีปะ
อะไร
รู้จักรู้รู้จัก capacitor ปะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะรู้จักไหม
อะไรอะไรคือคาบา
capacitor เอิร์ธไอ้ก็ต้องรู้จักอะ capacitor เก่งจะคายประจุแล้วใช่ไหม
<laughs>
อย่าเด้อ อย่าเด้อ
ไม่อยากพูดว่ามันคืออะไรเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวพูดผิดอีกเดี๋ยวโดนด่า
อืม
โดนอาจารย์มาตามว่า
ผมดูไลฟ์อยู่เนี่ย
ตะกี้ผมนึกว่าเป็นแฝงอีลิทนะ เป็น เอส วี ดี เฉย
นึกว่าเหมือนกัน อันนี้ไม่น่ามีมันมีเฉยเลยโผล่มาจะปก
มันน่าจะเกิดตรงนี้แหละ ไอ้ที่เกิดฝั่งนี้แล้วมันดักหินแถวนี้ผมว่า แล้วมันจะเดินไปออกนะ
ติพี่ปักเล่นแบบไหน
แบบนี้แหละ
จังหวะนี้ถึงเวลาโดอิงอ่ะ โดเนตติ้งอ่ะ
สักสามร้อยพี่ปักครับเปิดกล้องเต้นให้ดูหน่อยครับ
โอ้โห
แม่งตักตึงตุ้ง
แมวแมว
เดี๋ยว เปิดกล้องเต้นผมให้สี่ร้อยเลย
บิดบิดเลยอ่ะ บิดคมๆอ่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋อ ที่ฝั่งนี้
เชี่ยพี่ผมบอกเลยเฮีย แม่งรันทดชิบหายเพื่อนแม่งอะไรนะ ในบัญชีมันมีอยู่หมื่นเจ็ดอะไอ้เหี้ยตัดมันผมแม่งมีอยู่หมื่นเอ้ยแม่งมีอยู่พันหกอะไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยใครมายิงผมได้
พี่ปักนี่พี่ปักอยู่พะเยาใช่ไหม
เลยมัน
ใช่ใช่ใช่ ใครยิงผมได้ตอนนี้แบบ อืม
เฮ้ยพี่ปักตีนมาพี่ โอนพี่ เดี๋ยวเศษห้า
มึงทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้ชัย
ในบัญชี
กระเป๋าเช็คเช็คศพก็ได้พี่
ในบัญชีมันมีเป็นหมื่นบัญชีมีพันเดียว
เฮียอะไรวะเนี่ยพี่มันมาไม่หมุดไม่หยุดไม่ยั้งเลย
เนี่ย
สี่เองวะ
ไม่ใส่หมวก
ใช่หมวกเหรอทำไมผมเห็นหมวกห้าไอ้โหล้นๆเลยอะ
ผมเห็นมันใส่หน้ากากกันแก๊ส
ทนายเหมือนกันบ้างพี่ปัก
เพื่อนมันแน่เลย ไม่มีละ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เอ้าตรงไหนวะ
เอาหมวกหาย
อ๋อ นี่เซตสี่
ไม่ใส่หมวก
เอาเซตเพื่อนนี่ เซตเพื่อนที่อยู่ในไฮ
เฟซใครวะ
เซตเพื่อนไง
เพื่อนที่อยู่ในไฮ
<laughs> วนมาเจอ
เฟซเฟซพี่หรือพี่
ไอ้เฟิร์ส
วนมาเจอได้ไงนี่
มา
โอ้โหมันมันมีแค่นี้แล้วผมเก็บไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เก็บไม่ต้องเก็บพี่อันนั้นมันของผมหมวกอะหมวกของผมผมไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
โอเคโอเค ผมก็ว่า โลกมันกลม
พี่พี่ผมจะพิมพ์บอกอะไรว่าดีวะ
พี่มันแล้วก็จะไปบอกเลยเจ้าของช่องอยู่เนี่ยเองก็ เอาเหมือนพี่เอเลย ลุงเอเลย
ผมทิ้งปืนไว้แล้วผมวิ่งมาเก็บได้ไหมวะ เอาละใกล้ออกละ
เดินมันนี่แหละพี่ หนึ่งนาทีพี่ก็ได้ออกแล้ว พี่ปักอยู่พะเยาพี่ปักอยู่พะเยา เอก็อยู่พะเยาเนี่ยเดี๋ยวจะหาโอกาสให้พี่เอมาเล่นไม่ค่อยโผล่เลยพี่เอ
พี่เอแกไม่มาวันที่ปักมาเล่น
หนาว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 
อ๋อจริงพี่วันนี้หมอกลงอย่างหนาเลยพี่
หนาวหนาว
วันนี้หมอกลงหนาจัดอะ เชียงรายอะพี่หมอก
บ้านผมทำงานอยู่ เนี่ยผมอยู่ศาลานั่งทำงานอยู่ลมพัดฟิวหุย
เย็นถึงซวงเลยเดี๋ยวมานะพี่ไปดูเน็ตแป๊บ
ไกลแล้วอีกแปดสิบเมตร
ผมเสียมีคนดักมีคนดักเหรอ
ไม่น่ามีแล้วผมว่า
หรือไหม
เฮ้ยมีค่าเท่ากันว่ะผมกะจะวิ่งเอา เอาปืนไปทิ้ง โอ้โหแล้วก็วิ่งกลับมาผมว่ามีค่าเท่ากันว่ะ ถ้ามีตัวดักกับผมมอบละ ยอมให้ยิงละ หยอกหยอก อือ หนักจัดอะ อิ่มจัดอะของเพื่อน ถ้าถ้าของประมาณนี้จะเป็นของศัตรูก็ประมาณออกร้านอะ
เออ ผมมีข่าวร้ายไป
เป็นร้านเลยอะพี่บอก
มันยิงโดเนทขึ้นสิบบาทเงินในวอลผมมีไม่ถึงนะ ลงธนาคารก็ได้วะ
นี้จะเป็นของศัตรูก็ประมาณออกร้าน
เนี่ยต้องลงธนาคารสลิปพร้อมเพย์
ยิงสี่ มากลับมากลับมา ผมเอาของมาให้ทุกคนละ
มามาทุกคน
เนี่ย เนี่ยขอบคุณครับซี What do we got?
โอ้โหมายิงโอกผมว่าพี่ปาร์ค
What do we got there?
ผมเห็นล้มกันหมดเลยผม
โอ้ยพี่
เออ
โอ้ ป้าพี่ หมวกหมวกกับหูฟังนี่ <laughs> ไม่ต้องเก็บมาให้ผมก็ได้นะไอไอหมวกเนี่ยทิ้งไปเลยก็ได้
พี่ปลัก โอ้โห เอ๊ะเอา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
บอกตอนเขาออกมาแล้ว
ไม่ผมผมเพิ่งเห็นไงว่าที่แกเอาผมหมวก